สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ของเครื่องปริ้น Canon รุ่น E สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ รุ่นนี้จะสามารถปริ้นด้วย สแกนด้วย ถ่ายเอกสารได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อปริ้นผ่านมือถือนะครับ รองรับได้ทุกระบบนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อผ่านมือถือแบบระบบ WIFI Direct นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้วิธีเปิด Wi-Fi จากตัวเครื่องเชื่อมต่อกับมือถือจับคู่คล้ายๆกับ Bluetooth นะครับ วิธีการติดตั้งค่านะครับ ก็เปิดเครื่องมาปกติแบบนี้นะครับ เปิดเครื่องมาให้ปกติให้ขึ้นเลขศูนย์แบบนี้ อันนี้เราต้องไปเปิด Wi-Fi ที่ตัวเครื่องก่อนครับ วิธีการเปิด Wi-Fi ตัวเครื่องให้เรากดไปที่ปุ่มรูปโทรศัพท์ตรงนี้ครับ กดหนึ่งทีนะครับจะสังเกตดูรูปโทรศัพท์จะขึ้นที่หน้าจอแล้วก็จะหมุนๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะรอให้เครื่องทำงาน ช่วงนี้ก็รอระบบนิดนึงนะครับ ระบบก็จะประมวลผลอ่ะคราวนี้พอขึ้นแบบนี้เลขศูนย์แบบนี้พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มีรูปโทรศัพท์ขึ้นมา อันนี้คือเราเปิด WIFI Direct เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาปริ้นตัวค่าของ serial number นะครับ serial number เราสามารถดูได้จากข้างหลังของเครื่องปริ้นก็ได้นะครับ หรือจะปริ้นออกมาดูก็ได้ ถ้าเราจะปริ้นออกมาดูเรากดที่รูปตัว i นะครับ รูปตัว i ตรงนี้นะครับ กดอย่างนี้ครับ เครื่องก็จะทำการพิมพ์ออกมา อันนี้เป็นการพิมพ์ตัวค่า description ของตัวเครื่องนะครับ มันก็จะมีมีชื่อมี serial number ของตัวเครื่องนะครับ เพื่อที่จะมาใส่กับการตั้งค่า WIFI Direct ก็รอการพิมพ์ออกมาสักครู่ครับเครื่องปริ้นก็จะปริ้นออกมาครับเป็นค่า config ของตัวเครื่อง ก็ที่เราต้องใช้ก็จะมี serial number นะครับ ก็คือตรงนี้ serial number นะครับ A G G H C C ตรงนี้นะครับที่เราต้องใช้ ก็รอให้พิมพ์ออกมาเสร็จก่อนอ่ารุ่นนี้พิมพ์สองใบนะครับ โอเค อ่ะ เราก็ตั้งค่า เราดูตรง serial number ไว้ โอเค คราวนี้เราไปที่ อ่าตอนนี้เราจัดการเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมมี serial number เปิด WIFI Direct ที่เครื่องแล้ว ที่มือถือเรานะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Canon มาก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store ครับ ค้นหาคำว่า Canon Print นะครับนี่ครับ Canon Print ค้นหานะครับ แล้วก็นี่ครับก็จะเจอนี่ครับ เป็นรูปอ่า ปรินเตอร์แล้วมีคำว่า Canon Canon Print นะครับ แล้วก็ติดตั้งครับ ช่วงนี้เราจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ โอเค อ่า ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเรียบร้อย พร้อมที่จะเปิดใช้งาน อ่ะ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ตอนนี้เรากลับไปที่การตั้งค่าของ Wi-Fi ก่อน Setting นะครับ ของตัวเครื่องเพื่อที่จะไปเปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็ค้นหาชื่อของ Wi-Fi นะครับ เหมือนเราจะต่อ Wi-Fi ทั่วไปนะครับ อ่า นี่ครับ อินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi แล้วก็ค้นหาชื่อ Wi-Fi ตรงนี้ครับ คือชื่อ Wi-Fi เนี่ยมันก็จะเป็นชื่อของ Canon ที่เราเปิดนะครับ มันจะลงท้ายด้วย อี สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ รุ่นคือ อี สามสามเจ็ดศูนย์ แต่พอเป็นซีรีส์นะจะเป็น อี สามสามศูนย์ศูนย์ ดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ อี สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรงนี้เรากดเข้าไป กดเข้าร่วมนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านก็คือเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราปริ้นออกมา อ่า นี่ครับ นี่ฮะ เนี่ย A G E A G G อ่า เราก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ให้ตรงนะครับ A อ่า แล้วก็ G G อ่า แล้วก็ H ก็ C C เจ็ด สี่ ห้า อ่า นะครับ เรียบร้อย แล้วก็กดเข้าร่วมครับ คราวนี้ คราวนี้พอเรากดเข้าร่วมเสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็จะบอกว่าเรา อ่า ตัวนี้ครับ เนี่ย เชื่อมต่อ Wi-Fi นี่นะครับ แต่ไม่มีอินเทอร์เน็ต อันนี้คือถูกต้องนะครับ อ่า อันนี้เราก็ไปที่ตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ ไปแอปพลิเคชัน เมื่อสักครู่ที่เราโหลดเข้ามาก็คือตัวนี้ครับ Canon Print กดเข้าไปนะครับ ขึ้นเตือน อ่า เรากดตกลงก่อนนะครับ อันนี้เราก็ อืม ขณะใช้แอปอนุญาต โอเค อันนี้เราก็ไปที่ตัวติดตั้งก่อนนะครับ กำลังสื่อสาร อันนี้เราก็ไปที่เพิ่มก่อน ครับ เราก็จะเห็นเป็นรุ่น อี สามสาม ขึ้นมานะตัวนี้ไม่ขึ้น ตัวนี้เราต้องไปปิดตัวการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ นี่ครับ เน็ตมือถือนะครับ เอาออกก่อน ให้มันเป็นรูป Wi-Fi ตัวนี้กัน เห็นไหมครับ เมื่อสักครู่นี้เราต่อเชื่อมต่อตรงนี้ อ่า แต่ว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ คราวนี้มันยังมีเน็ตเน็ตจากมือถืออยู่นะครับ คราวนี้เราต้องปิดก่อน คือปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ไปที่ หน้าแรก นะฮะ อ่า ตัวนี้ครับ ไปที่ลงทะเบียนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เพิ่มแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีขึ้นมาเป็น อี สามสาม เห็นไหมฮะ อ่า ชื่อ เอ เอส ไอ ดี ก็คือลงท้าย อันนี้ก็คือว่าตอนนี้ปรินเตอร์มันอยู่ที่ เอ เอส ไอ ดี คือชื่อของ อี สามสาม แล้ว แล้วก็กดไปที่ อี สามสาม เมื่อสักครู่นี้ครับ เนี่ย ตรงนี้ นะครับ กดติดตั้ง เมื่อสักครู่นี้ทำการเพิ่มแล้วก็ค้นหาเครือข่าย อ่ะก็ขึ้นหน้านี้นะฮะ เราก็ไปเลือกรูปภาพเลย ตรงนี้ แล้วก็ถัดไป เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราก็ไปตั้งค่ากระดาษเหมือนเดิม อ่ะ สมมุติว่าเราตั้งค่ากระดาษ เนี่ย อ่ะ ตรงนี้ครับ การตั้งค่าการพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ สามารถตั้งได้ เอ สี่ หรือ สี่คูณหก ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ ถ้าสมมุติว่าตั้งเป็น เอ สี่ ชนิดกระดาษตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะปริ้นไม่ได้ เป็นกระดาษธรรมดา อันนี้คือเฉพาะรุ่น ที่เป็น เป็นแบบตลับนะ ก็คือว่าเป็นแบบรุ่นพวก E ตระกูล E กับ ที เอส เนี่ย เวลาเราปริ้นกระดาษ เอ สี่ ให้เราตั้งเป็นชนิดธรรมดา ยกเว้นเป็น สี่คูณหก นะฮะ ถ้าเป็น สี่คูณหก เราก็ตั้งเป็นกระดาษโฟโต้ได้ สมมติ สี่คูณหก นะครับ สี่คูณหก เราตั้งเป็นกระดาษภาพถ่ายได้นะครับ อันนี้เราจะตั้งเป็นกระดาษ เอ สี่ สมมติ เอ สี่ เราต้องเปลี่ยนชนิดกระดาษเป็นแบบธรรมดา นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็แบ็กกลับครับ อืม นะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว สั่งพิมพ์ได้เลย เครื่องก็จะทำการรัน นี่ครับ ถ้าเราสั่งพิมพ์รูปภาพนะครับ ความ เร็วในการพิมพ์ก็จะลดลง อันนี้ก็จะเป็นการพิมพ์ปกติ ถ้าเป็นเอกสารเป็นรูปภาพต้องการพิมพ์ เอ สี่ ก็ให้ทำแบบนี้นะครับ อันนี้ไซส์ขึ้นอยู่ที่ขนาดของรูปภาพนะครับ ประมาณนี้ครับ วิธีการพิมพ์ เวลาเราพิมพ์รูปนะครับ อาจจะมีเส้นริ้วรอยอย่างนี้ เพราะว่าเราพิมพ์แบบมาตรฐานนะครับ เป็นกระดาษธรรมดา นี่ครับ อ่า จะเป็นแบบนี้ อ่า เรียบร้อย แต่ถ้าเราต้องการความชัดกว่านี้ นะฮะ ต้องพิมพ์แบบคุณภาพสูงนะครับ ซึ่งอันนั้นจะต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนปริ้นผ่านมือถือก็คือจะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย การตั้งค่าต่างๆนะครับ สามารถตั้งค่าที่หน้าของแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ